ที่ผ่านมาไม่กี่ปีนะครับมหาเศรษฐีหลายหลายประเทศเองนะครับเวลาที่เขาจะเลือกประเทศที่ไปลงหลักปักฐานใหม่เขาก็จะเลือกสิงคโปร์นะครับแต่ในระยะหลังๆครับจะพบว่ามหาเศรษฐีหลายชาติทีเดียวเริ่มต้นต้องตัดสินใจใหม่แล้วครับว่าอยากจะเอาความมั่งคั่งตัวเองนั้นเอาไปไว้ที่อื่นทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคลิปนี้มีคำตอบครับ สิงคโปร์เองนะครับเป็นประเทศที่มีอายุน้อยมากนะครับเพราะว่าเกิดมาได้เป็นรัฐเอกราชตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า กล่าวคือประมาณ หกสิบ ปีเท่านั้นเองนะครับที่ผ่านมาสามารถดึงดูดเม็ดเงินจากคนจำนวนมากมายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบรรดามหาเศรษฐีเพราะประเทศแห่งนี้ครับมีกฎกติกาที่โปร่งใสทุกอย่างนั้นง่ายต่อการดำเนินการด้วยนะครับดังนั้นเขาจึงมีสิ่งที่เรียกว่า Family Office ครับก็คือบรรดาตระกูลใหญ่ที่นำเอาความมั่งคั่งนั้นไปบริหารที่สิงคโปร์จำนวนมากมายถึงประมาณสัก สองพัน Family Offices ทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้หลังจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะครับซึ่ง นายกรัฐมนตรีท่านเดิมนะครับจากพรรค พี เอ พี ก็คือพรรค People's Action Party ก็คือ Lawrence Wong ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าของสิงคโปร์ ชนะการเลือกตั้งและเข้ามาสู่ตำแหน่งในครั้งใหม่และมีการประกาศภาษีว่าจะมีการเก็บภาษีบรรดาผู้ที่มีความมั่งคั่งสูงกว่าที่เคยเป็นทำให้มหาเศรษฐีหลายคนตั้งคำถามนะครับบอกว่าแล้วสิงคโปร์ยังคงเหมาะกับการที่ตัวเองนั้นจะมี Family Office และบริหารความมั่งคั่งอยู่ที่สิงคโปร์ต่อไปหรือไม่นะครับถามว่าทำไม Lawrence Wong จึงทำแบบนั้นสาเหตุเพราะแบบนี้ครับรัฐบาลสิงคโปร์เองเริ่มต้นเห็นแล้วนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาถึงแม้สิงคโปร์จะเติบโตรวดเร็วแต่เรื่องของการกระจายความมั่งคั่งนะครับในบรรดาคนสิงคโปร์ซึ่งประมาณห้าล้านสี่แสนคนนี้นะมันไม่ได้ดีเหมือน จี ดี พี ที่เติบโตขึ้นดังนั้นพวกเขาครับต้องการที่จะเริ่มเก็บภาษีคนรวยในสัดส่วนที่เยอะขึ้นนะครับในขณะที่คนที่เป็นเศรษฐีอาจจะตั้งคำถามนะครับบอกว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วเนี่ยตัวเองแบกภาระเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะรัฐบาลสิงคโปร์คิดถึงประเทศมากกว่าคิดถึงคนที่เอาเงินความมั่งคั่งไปบริหารภายในประเทศ บรรดามหาเศรษฐีครับที่ครั้งหนึ่งเคยเอาความมั่งคั่งไปไว้ที่สิงคโปร์เริ่มต้นจับตามองนะครับว่านโยบายของ Lawrence Wong นี้เนี่ยจะเดินหน้าไปมากน้อยขนาดไหนแต่ที่แน่ๆครับพวกเขาก็มองไปแล้วครับว่าประเทศอื่นๆที่สามารถที่จะนำเอาความมั่งคั่งไปบริหารได้เช่นกรณีของดูไบหรือว่าอาบูดาบีที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยนอกจากนี้เริ่มต้นหันไปมองประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ไกลนะครับมาเลเซียหรือไม่ก็อินโดนีเซียนะครับอย่างที่บอกเวลาที่คนรวยเนี่ยนะครับเขามีเงินเยอะๆตระกูลใดตระกูลหนึ่งมีเงินเยอะๆก็จริงก็จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนด้วยการตั้ง Family Office ครับเป็นสำนักงานที่ดูแลบริหารความมั่งคั่งครอบครัวนั้นนะครับเชื่อไหมครับว่าตอนนี้นะครับจะมีมาตรการนะครับภาษีเรื่องการเก็บความมั่งคั่งตรงนี้เนี่ยนะครับ คนรวยจะต้องเจอภาษีหนักขึ้นเช่น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับภาษีอสังหาริมทรัพย์หรูรถยนต์หรูเองนะครับสิงคโปร์ขึ้นชื่ออยู่แล้วรถยนต์แพงที่สุดในโลกเลยนะครับจะมีการเพิ่มไปอีกนอกจากนี้ครับอากรสแตมป์เวลาที่เราจ่ายเงินค่าภาษีเขาจะให้สแตมป์มาราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นเวลาที่มีการโอนอสังหาริมทรัพย์ในหมู่คนต่างชาติที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับในสิงคโปร์เพิ่มสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับโดยที่ตอนนี้นะครับถามว่าคุยเรื่องนี้เนี่ย สิงคโปร์เองมีมหาเศรษฐีที่เข้าไปตั้งรกรากมากน้อยขนาดไหนหรือไปบริหารความมั่งคั่งเยอะนะครับ สามพันห้าร้อย คนนะครับและมี Family Office ก็คือเป็นการออฟฟิศที่ดูแล ความมั่งคั่งครอบครัวเนี่ยประมาณ สองพัน แห่งด้วยกันนะครับแต่จนกระทั่งครับช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ครับลอเรนซ์ วองนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของสิงคโปร์ได้บอกแบบนี้ถ้าหากว่าคุณคือบรรดามหาเศรษฐีอยากย้ายมาที่นี่คือสิงคโปร์คุณต้องเคารพกติกาและวัฒนธรรมของพวกเราถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคุณสามารถที่จะเอาความมั่งคั่งของคุณเงินของคุณเอาไปไว้ที่อื่นก็ได้มีความหมายว่าเป็นการบอกนะครับว่า ถ้าเกิดว่าคนที่จะมาลงทุนที่สิงคโปร์จำเป็นที่จะต้องยอมรับนะครับที่ว่าพวกเขานั้นจะต้องเจออัตราภาษีที่สูงขึ้นด้วย ทีนี้มาดูกันบ้างทำไมสิงคโปร์ถึงต้องใส่ใจในเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับสิงคโปร์เองนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นประเทศที่เติบโตรวดเร็วมากนะครับอายุแค่ หกสิบ ปีแต่ตอนนี้รายได้ประชาชาติเนี่ยสูงถ้าเกิดเทียบกับไทยก็ประมาณ แปด เท่าตัวของคนไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีเทียบกับไทยประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีแต่ทีนี้ครับถึงแม้ว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับความมั่งคั่งเฉลี่ยของคนสิงคโปร์เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่วิกฤตปี สองพันแปด แต่ว่าค่ามัธยฐานของความมั่งคั่งของประชากรลดลง สองเปอร์เซ็นต์ มันแปลว่าอะไรครับเงินส่วนใหญ่ไหลไปอยู่ในมือคนรวยแค่ไม่กี่หยิบมือเองเท่านั้นนะครับดังนั้นครับเขาจึงจำเป็นจะต้องมีการออกนโยบายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสิงคโปร์เองมีเศรษฐีระดับพันล้านดอลลาร์คือ billionaire สี่สิบเจ็ด รายเพิ่มขึ้นจาก สามสิบสี่ รายครับในปี สองพันยี่สิบสอง มี Family Office ค่อนข้างเยอะครับแต่นอกจากนี้นะครับถึงแม้ว่าดูแล้วดีนะครับแต่ค่าครองชีพสิงคโปร์เป็นอุปสรรคสำคัญมากคนที่จะซื้อรถที่สิงคโปร์สักคันหนึ่งต้องมีเงินประมาณสักสองล้านบาทเพราะว่าจ่ายภาษีค่อนข้างเยอะด้วยนะครับคนรวยรวยขึ้นครับและก็ไม่ใช่ทุกคนที่ enjoy กับความร่ำรวยที่เกิดขึ้นของสิงคโปร์ครับดังนั้นตอนนี้อุปสรรคต่างๆเองทำให้รัฐบาลสิงคโปร์ต้องคิดถึงประเด็นในการที่เก็บภาษีเพิ่มเติมขึ้นจากผู้ที่มีความมั่งคั่งและเข้าไปอยู่ในประเทศเขาครับ ถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบนะครับและอยากติดตามเนื้อหาดีๆจากรายการเศรษฐกิจติดบ้านนะครับท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี ThaiPBS และทุกช่องทางเลยของ ThaiPBS ครับ